สวัสดีค่ะ เรามาสรุปผลฮานอยของแอดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะฮานอยของแอดก็ยังเดินดีอยู่นะคะ ตัวเด่นของแอดหนึ่ง หนึ่งกับศูนย์นะคะฮานอยพิเศษสี่หนึ่งนะคะสี่หนึ่งเอ่อ ตัวเด่นที่แอดจับให้ก็มานะคะสี่หนึ่ง นะคะ สี่หนึ่งมันอยู่อย่างนี้นะคะของตาราง ส่วนฮานอยปกตินะคะสามศูนย์เก้ากับสี่ห้านะคะสามศูนย์เก้าของแอดนะคะตรงๆเลยตรงนี้นะคะสามศูนย์เก้ามาตรงๆเลยศูนย์เก้าก็ตรงนี้นะคะ เออสี่ห้าก็ตรงนี้นะคะตารางมันจะอยู่มันจะอยู่คนละบรรทัดนะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ศูนย์ศูนย์สี่กับห้าแปดศูนย์ของแอดก็ยังเดินดีนะคะ วิ่งรูดของแอดไม่ผิดหวังนะคะไม่ผิดหวังเลยนะคะ ศูนย์สี่อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูของวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดฮานอยวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะคะ มาดูกันว่าฮานอยวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมของแอดจะเป็นตัวไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นอย ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะคะ ตารางรวยนะคะตารางรวยตรงนี้เอาไปจับวินเองก็ได้นะคะถ้าใครไม่ชอบ ที่แอดจับให้นะคะไปวินเองก็ได้นะคะตารางรวย เดี๋ยวแอดจะจับไปให้แล้วก็ไปวินเองก็ได้นะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะคะตัวเด่นของแอดคือ เด่นวิ่งลูดไม่ผิดหวังนะคะ หกกับห้านะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ เด่นหกกับห้านะคะ ส่วนตารางรวยตารางรวยมี ศูนย์เจ็ดหก เก้าแปดห้า สองสามสี่ ส่วนตัว ตรงนี้นะคะสองตัวนี้เป็นตัวเด่นของแอดในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาวินในตารางนี้นะคะจะวินคือการจับคู่นะคะเรามาจับคู่ สำหรับชุดที่แอดจะจับให้ในวันพรุ่งนี้นะคะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหกนะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกแปด หกเก้านะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ เออสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นชุดนี้นะคะที่แอดจับให้แปดชุดเหมือนเดิมนะคะแปดชุดเหมือนเดิม แปดชุดเหมือนเดิมแปดชุดนี้ก็คือใช้ทั้งสามนอยนะคะ ใช้กับพิเศษ ปกติและก็ วี ไอ พี นะคะ ทั้งทั้งแปดตัวนี้ใช้ทั้งใช้มาเราใช้ทั้งสามหน่วยเลยนะคะไม่มีตัวเลขอื่นเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะคะอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แอดนะคะจะได้ไม่พลาดตัวเลขเด็ดๆนะคะทุกวันเลย ถ้าหาแอดไม่เจอแอดอยู่ที่เพจฮานอยคิดเล่นๆเป็นแนวทางนะคะเป็นรูปการ์ตูนตัวเล็กๆนะคะ ไปกดติดตามที่เพจ Facebook ก็ได้นะคะจะได้ไม่พลาดตัวเลขนะคะจะได้ไม่ผิดหวังนะคะ และจะแคปหน้าจอไปวางไว้ให้ที่เพจให้นะคะประมาณเที่ยงๆสำหรับ ตัวเด่น ใน YouTube นี่นะคะแอดจะทำไว้ สามสี่ ทุ่มแอดก็จะลงไว้ให้แล้วนะคะ ลงก่อนหนึ่งคืนเลยค่ะหนึ่งก่อนหนึ่งคืนเลยนะคะ ส่วนเพจแอดก็จะแคปหน้าจอไปไว้ให้นะคะเป็นเป็นเอ่อเป็นรูปถ่ายนะคะไม่ใช่ YouTube แต่ถ้าจะดูก่อนหาตัวเลขก่อนก็คือจะอยู่ใน YouTube นะคะ YouTube ลงไว้ให้ก่อนทุกวันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันค่ะ สวัสดีค่ะ